ใบเฟิร์นวูบกลางกองถ่ายต้องหามตัวส่งโรงพยาบาลด่วน ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกโพสต์อัปเดตอาการหลังวูบกลางกองถ่าย ด้านชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจมากมาย ทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงและต้องส่งกำลังใจไปให้นักแสดงสาวคนสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกันแบบรัวๆทันที หลังล่าสุดเจ้าตัวโหมงานหนักจนวูบกลางกองถ่ายละคร และต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว โดยสาวใบเฟิร์นได้มีการลงรูปที่ตนเองนอนอยู่ในโรงพยาบาลในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ใบโอเคขึ้นมากๆแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจและทุกความเป็นห่วงจากทุกคนเลยค่ะ ต้องขอโทษกองละครทุกกองและกองหนังของหนู รวมถึงพี่ๆทีมงานและนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะ เกินต้านจริงๆ แฮชแท็ก สุดยื้อ แฮชแท็ก ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ แฮชแท็ก ปลอขอบคุณคุณยายนะ หามมะม่วงส่งโรงพยาบาล พอมีการลงรูปไปก็มีชาวเน็ตและเพื่อนพ้องในวงการเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย ก็ต้องขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งให้สาวใบเฟิร์นหายป่วยไวๆด้วยนะคะ